Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle.
หิมะสูงนะดู ตรงถึงตรงป้ายหกหกหนึ่งเลยอ้าวงวดนี้หวยออกหกหกหนึ่งนะคะ ไปค่ะหนาวจนน้ำทะเลเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะตรงผิวๆนะคะเห็นไหมคะน่ะ ก็เริ่มจะเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะบ้านแม่ดื้อตรงนี้นะมันเป็นน้ำทะเลที่ตื้นนะคะมันเป็นฟยอร์ดที่เข้ามาในในในแผ่นดินนะคะ ตรงนี้น้ำจะไม่ค่อยลึกบางปีเป็นน้ำแข็งหนาๆก็มีคนมาเล่นสเก็ตอยู่นะแต่ว่าไม่ค่อยบ่อยหรอกค่ะเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยแข็งนะส่วนใหญ่น้ำทะเลไม่ค่อยเป็นน้ำแข็งนะคะน้ำจืดจะเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งนะคะ นี่นะคะ เนี่ยก็จะเป็นช่วงตื้นๆนะคะที่จะเป็นน้ำแข็ง เพราะว่าอยู่ใกล้กับดินนะแม่ดื้อคิดเอาเองนะ คิดว่าน้ำมันไม่เยอะมันก็เลยมีสิทธิ์ที่จะแข็งนะคะปกติน้ำทะเลไม่แข็งนะ ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำจืดนะคะน้ำบนภูเขา ก็จะเป็นน้ำแข็งคนจะไปเล่นสเก็ตกันบนนั้นนะแต่แม่ดื้อยังไม่ได้มีโอกาสไปขึ้นเขานะคะยังห่วงหลังอยู่ค่ะ ก็ดูบรรยากาศแถวบ้านไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงเช้าแล้วค่ะเดี๋ยวแม่ดื้อจะออกไปเดินข้างนอกนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าต้องแต่งตัวยังไงกับอากาศติดลบนะคะวันนี้ติดลบเอ่อ ติดลบอยู่ที่เจ็ดองศานะคะเดี๋ยวออกไปเดินกันค่ะ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through.
ข้าง ในอันนี้นะคะอันนี้จะเป็นเสื้อเสื้อไหมพรมที่เขาถักผสมกับขนแกะนะคะมันก็จะมีแบบขนแกะ สิบเปอร์เซ็นต์ ขนแกะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเปอร์เซ็นต์เยอะมันก็จะแพงขึ้นนะคะมันจะทำให้อุ่นแล้วก็ไอ เสื้อชุดหมีของแม่ดื้ออันเนี้ยก็คือหนานะเนี่ย มันจะมีบุข้างในด้วยนะคะมันจะหนา เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีเสื้อผ้าที่ครบนะคะแล้วก็หมวกไหมพรมนะคะปิดหูนะไม่งั้นหูจะเย็นนะคะแล้วก็ถุงมือกันน้ำนะอันนี้แม่ดื้อซื้อไปใช้ที่โรงเรียนอนุบาลนะคะอันนี้ดีอะ ไม่เปียกไม่กันลมด้วยเดี๋ยวแม่ดื้อจะเอาขี้เถ้าไปเทนะคะ ขี้เถ้าจะอยู่ในถังนี้ เดี๋ยวแม่ดื้อจะเอาถังขี้เถ้าวันนี้นะคะเวลาเปิดต้องระวังนะเดี๋ยวขี้ฝุ่นจะฟุ้ง นะคะแม่ดื้อจะไปเททิ้งนะ แม่ดื้อถือขยะลงมาทิ้งด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นขยะเอ่อขยะทั่วไปนะคะ แล้วก็สีเขียวนี่จะเป็นขยะอาหาร สีน้ำเงินอันนี้เป็นขยะกระดาษนะคะ ก็คือพวกลังพวกกล่องพวกกระดาษทั้งหลายนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกทิ้งอะไรนะ ทิ้งอลูมินเอ่อทิ้งขวดกระป๋องนะคะ พวกขวดแก้วกระป๋องอันนี้เขาเพิ่งเทไปค่ะไม่มี เนี่ยค่ะ ที่นอร์เวย์ก็จะแยกขยะตั้งแต่อยู่ในบ้านเลยนะคะ เนี่ยค่ะไปเดี๋ยวเอานี้ไปทิ้งแม่ดื้อยังไม่ได้ใส่ถุงมือนะ เพราะว่ามันจะต้องกดปุ่มอัดวิดีโอนะคะแม่ดื้อจะไปเทลงทะเลนะ ไปกันค่ะ จะออกไปได้ไหมเนี่ย ประตูโดนหิมะท่วมทิ้งตรงนี้ดีกว่า ประตูมันโดนหิมะท่วมนะแม่ดื้อไม่อยากไปเปิดประตู นะ มันจะปลิวใส่หน้าไหมเนี่ย ต้องไปทิ้งลงน้ำนะคะ มันจะได้ไม่ปลิว แต่ว่าบางคนเขาก็เอาไปทิ้งใส่อะไรนะ ทิ้งใส่ถุงขยะ แล้วก็ทิ้งกับ เอ่อ ถ้าเขาไม่ไปเทใส่ต้นไม้นะคะ เขาก็จะไปทิ้งขยะนะ อากาศดีดี ไปค่ะ
Life in a world that keeps changing.
เดินกัน
Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in one.
อันนี้ทางขึ้นบ้านเพื่อนแม่ดื้อนะ ใครบ้านอยู่บนโคกก็จะขึ้นไปยากหน่อยนะคะ หน้าหนาว ไปค่ะเดินต่อ
Yours, but I'll keep doing mine. You be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You be living your good life. Catch a glimpse of the outside.
ตอนนี้แม่ดื้อเดินมาบนสะพานนะคะ นี่จะเป็นน้ำที่ไหลลงไปทะเลนะคะ เนี่ยบนเนี้ยที่แม่ดื้อยืนอยู่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคือสะพานนะคะ แล้วก็นั่น ก็คือเวลาที่น้ำมันไหลลงมาจากภูเขาหิมะละลายอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะไหลลงมาในในลำธารเล็กอันนี้นะคะ แล้วก็จะไหลลงไปสู่ทะเลตรงนู้น แต่ตอนนี้เป็นน้ำแข็งหมดแล้วค่ะ
It's your time.
เนี่ย
Give me the messy, give me the pain. A
ไปค่ะเดินต่อ
I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your
ตอนนี้แม่ดื้อเดินมาได้สักพักนะคะ จะให้ดูตรงนี้ว่าหิมะสูงแค่ไหนนะ นี่ดู เดี๋ยวจะนั่งนี่ เนี่ย พอนั่งลงแล้วนี่แบบสูงเท่านี้เลยนะ ปากกำลังม่วงนะกำลังเขียว ไปค่ะเดินต่อ
See me now, see me now, see now.
Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward, don't catch you slipping. Never know the things that you're feeling.
หิมะสูงนะดู ตรงถึงตรงป้ายหกหกหนึ่งเลย อ้าว งวดนี้หวยออกหกหกหนึ่งนะคะ ไปค่ะ มา เดี๋ยวจะพาไปหลังบ้าน ไปทำ Snow Angel กันนะคะ ดูสิเนี่ย ขาวเนียนไปหมด ไม่มีใครมาเหยียบมาย่ำเลยนะ อุ้ย ลึกนะเนี่ย ถึงหัวเข่าเลย หรือว่าไม่ได้ขาสั้น เอาตรงนี้แล้วกันเนาะ โอ้ยเหงาคิดถึงบ้าน ตัวหนักทำไม่ได้ เออแค่นี้แหละค่ะ พักผ่อนเนาะ ไม่มีงานทำก็อยู่เล่นๆไปค่ะ วันๆหนึ่งกว่าจะหมด โอเคค่ะ เข้าบ้านกันค่ะ หิมะยังติดอยู่หมวกอยู่เลยนะคะเนี่ย เพิ่งเข้ามานะคะ ดูไม่ดื้อหัวเราเหงื่อแตกหัวหัวล้านออกนะ โอ้ยร้อน เดี๋ยวจะถอดเสื้อออกมาแล้วจะให้ดูนะ คือมันติดลบจริงนะ แต่ว่าเสื้อผ้าที่เราใส่มันก็อุ่นไง มันก็ช่วยได้นะ
And this very second, I know you feel the beat. Mm, do you feel the rhythm all the way? Mm, can you see?
ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ และถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ และฝากแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ถ้าอยากกลับมาดูกันอีกก็ขอให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แต่ในระหว่างที่รอคลิปวิดีโอใหม่ก็สามารถกดดูคลิปวิดีโอด้านข้างรอได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณค่ะ